วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำกาวเอาไว้ใช้เองนะคะ สะดวกประหยัดปลอดภัยมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ในครัวบ้านเราทำง่ายมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชมแล้วชอบถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็สอบถามไว้ข้างใต้ตรงคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพื่อนๆพี่น้องครูหยองแหยงมาอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูหยองแหยงบ้านวาดอาร์ต Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหยองแหยงก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากอีกแล้ว มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะคะ จากกิจกรรมเปเปอร์มาเช่ว่าเอ๊ะกาวน้ำเป็นยังไงทำเองได้ไหมหรือว่าต้องซื้อหรือว่าใช้กาวลาเท็กซ์ได้ใช้แทนได้หรือเปล่าหรือว่ากาวอื่นๆ blah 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 เยอะไปหมดนะคะ วันนี้ครูหยองแหยงก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆทำกาวน้ำแบบนี้ กาวน้ำที่โบราณเขาเรียกว่าแป้งเปียกแบบนี้นะคะทำใช้เองได้ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะมีติดบ้านนะคะ หลายคนที่ทำอาหารเองนะคะ วัตถุดิบสำคัญก็คือเราจะใช้เป็นแป้งมันค่ะ บางคนไม่มีแป้งมันก็อาจจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนก็ได้นะคะ แต่ครูหยองแหยงคิดว่าแป้งมันเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็ลื่นแล้วก็ ง่ายกว่าแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือน้ำสองอย่างแค่นี้ง่ายมากเลย แป้งมันแล้วก็น้ำทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะคะ
อันนี้คือแป้งมันนะคะ ที่ครูหยองแหยงใส่กระปุกเอาไว้นะคะครูหยองแหยงจะใช้ช้อนนะคะ เป็นช้อนขนาดช้อนโต๊ะนะคะ ตักแป้งมันตวงมาประมาณ 3 ช้อนพูนๆนะคะ ใส่ในภาชนะก็คือเป็นชามอีก1ใบนะคะ พูนๆนะคะ เรากะเองได้ค่ะว่าเราจะใช้มากน้อยขนาดไหนก็ได้นะคะ ครูหยองแหยงก็วันนี้จะใช้ประมาณ 3 ช้อนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำสะอาดนะคะ น้ำเป็นน้ำก๊อกก็ได้นะคะ หรือน้ำขวดธรรมดาเนี่ยนะคะ ผสมแล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนคนนี้ก็จะมีความ แข็งแข็งหนืดหนืดนิดนึงนะคะ แต่คนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเข้ากันแล้วมันก็จะ ผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนวนๆไปทางเดียวกันนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะคะ ข้อควรระวังในการคนก็คือต้องให้แป้งมันเนี่ยละลายน้ำทั้งหมดนะคะ ถ้าเหลือเป็นก้อนเวลาเราทำเป็นกาวแล้วอ่ะ มันจะเป็นก้อนๆแล้วก็ไม่เข้ากันไม่เหนียวนะคะ เนี่ยก็ต้องเป็นน้ำข้นๆใส แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะผสมน้ำนะคะครูหยองแหยงก็จะใช้น้ำอีกส่วนหนึ่งนะคะ ต้มน้ำร้อน เป็นน้ำธรรมดานะคะ ประมาณครึ่งหม้อค่ะ หม้อเล็กๆนะคะ ใส่ไปครึ่งหม้อแล้วก็ต้มใช้ไฟแรงนะคะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ เดือดพล่านเลยนะคะ แป๊บเดียวค่ะครูหยองแหยงว่าไม่เกิน10นาทีนะคะ เดือดพล่านแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำเดือดเนี้ยค่ะ เทไปใส่ลงไปในแป้งที่เราผสมแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใส่มากหรือน้อยแล้วก็กะเองได้เลย อันนี้ครูหยองแหยงใส่แป้งเยอะแล้วก็น้ำน้อยก็จะได้ แป้งมันที่มีความ เหนียวนะคะ เหนียวข้นแบบนี้แล้วเราก็ รีบคนให้มันเข้ากันตอนที่มันยังร้อนๆอยู่นะคะ คนคนคนให้เข้ากันนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเหนียวเกินไปก็เพิ่มน้ำร้อนได้นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันน้อยไปนะคะ ก็รีบเอาแป้งมันนะคะ ผงแป้งนะคะ ผสมกับน้ำเย็นแล้วก็เหยาะเติมเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เหนียวขึ้นได้นะคะ ทำแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ คนไปเรื่อยๆ
เย้ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้กาวน้ำถ้วยโตแบบนี้ เหนียวยืดแบบนี้ ใครต้องการให้มันเหลวกว่านี้ก็ใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ง่ายมากๆเลย ถ้วยโตแบบนี้นะคะ ใช้แป้งแค่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเองนะคะ ช้อนโต๊ะพูนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำร้อนเห็นไหมคะ ก็ออกมาเป็นกาวน้ำแบบนี้ แล้วครูหยองแหยงยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่แบ่งเก็บเอาไว้คือได้เยอะกว่านี้ค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับ เพื่อนๆลองทำกาวเอาไว้ใช้เองได้นะคะสำหรับให้ลูกให้หลานใช้ให้สำหรับน้องๆที่เป็นเด็กนักเรียนนะคะ หลอดหนึ่งอ่ะกาวน้ำเวลาเราซื้อก็หลายบาทเนาะแต่อันเนี้ยคุยอย่างว่า มันน่าจะไม่ถึง10 บาทอะชามเนี้ยแน่นอนนะคะ ประหยัดด้วยปลอดภัยด้วยแล้ววิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เพียงแค่เรารู้เทคนิคนะคะ ถ้าเราต้องการเหลวเราก็ใช้น้ำเยอะ ถ้าเราต้องการข้นเราก็ใช้น้ำน้อยก็แค่นั้นนะคะ วันนี้ก็ มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเป็นเทคนิคลองเอาไปทำใช้ดูนะคะ แล้วใครทำแล้วมีปัญหาอะไรยังไง ข้นไปเหนียวไปเหลวไปหรือต้องการเทคนิคอะไร ก็สอบถามกันมาได้ภายใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบ ถามว่าเอ๊ะเปเปอร์มาเช่นี่ใช้กาวลาเทคแทนได้ไหมใช้แทนได้ค่ะ แต่กาวลาเทคเนี่ยมันจะมีความเหนียวมากเลยเวลาใช้แป๊บหนึ่งมันจะแห้งเร็วแล้วมันจะติดมือมันจะรัดมือเราก็จะรู้สึกว่า มันจะน่ารำคาญอะไรเงี้ยแล้วก็ ส่วนเรื่องของ สารเคมีหรืออะไรที่ทำขายคุยยังไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันมีอาจจะผสม สารอะไรบ้างหรือเปล่า แต่อันนี้คืออันดับแรกคือปลอดภัยรับประกันได้ เพราะว่าคือแป้งทำขนมทำอาหารที่เรากินเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไม่มีแป้งมันอย่างที่บอกนะคะ สามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ หรือบางบ้านเคยเห็นที่ใช้แป้งข้าวเหนียวก็พอได้นิดหน่อย แป้งข้าวเจ้าก็พอได้นะคะ แต่มันไม่เหนียวมาก อายุการใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ทนทานมาก แต่ตัวนี้คือแบบ คือเหนียวมาก โดยเฉพาะใช้ทำเปเปอร์มาเช่นี่คือแบบ คือ work มากอะค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ลองทำใช้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูหยองแหยงด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย